สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
เอาละฮะลองไปดูฮะมันเหมือนกับตอนนี้ตลาดของเราเนี่ยใกล้จะมืดแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
พี่ หนู หนูว่าหนูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ว่าสักอย่าง
ใช่ไหมเพราะมันบ้ามืดๆเนี่ยนึกถึงเสียงอะไร
เออ จริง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 
จิ้งหรีด
เออ
จิ้งหรีด
เฮ้ย
ชัดเลยฮะ ชัดเลยครับซีแนมซีแนมใจเย็นซีแนม
พี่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 อย่าวู่วาม
ซีแนม
พี่อย่าวู่วามพี่
ซีแนมซีแนมซีแนม
พี่
อะไรนะโอ้โหซีแนมไปไหนมานี่ก็ดีถ่ายรายการก็ดี เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ
พี่ต้นใหญ่หยิบออกมา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาอย่าวู่วาม
ห้ามหยิบใช่ไหม
อย่าวู่วาม
ห้ามหยิบใช่ไหมคุณผู้ชมลองดูโอ๊ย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 หยิบไหมคุณผู้ชมดู
หยิบตรงโน้น
อ่าอันนี้นะฮะชิมฟรีนะครับก็จะมีรถด่วนนะครับมีจิ้งหรีดนี่นะฮะ
เออ คน
อันนี้ได้เห็นกัน ถั่วห้าสี
ถั่วปั่นใช่
ปั่นเพื่อสุขภาพ
มันจะเป็นน้ำปั่นที่ทำมาจากพวกถั่วพวกธัญพืช
เอาเหรอ
อร่อยมาก
สวัสดีครับชื่ออะไรครับมาถามหน่อย
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ พี่ปุ้ยมันมีอะไรบ้างคะที่ที่ที่ร้านเนี่ยที่จะเอามาปั่นเนี่ยค่ะ
ใช่
ก็มีถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วเหลือง ถั่วแดง แล้วก็เป็นลูกเดือย
อ่าแล้วก็เอามาปั่นขายทุกวันไหมคะทุกวันเดี๋ยวมาเจอกัน
มา
ฉันกินแน่นอนดิฉันหนูชอบมากพี่หนูเวลากลับไปราชบุรีหนูต้องกินอร่อยมาก
ได้ครับ เหรอ อ๋อ เราเดินมากินของเล่นๆเยอะแล้วนะฮะขอหนักท้องตอนช่วงท้ายหน่อยดีกว่า
ขอจริงจังไหม ขอจริงจังสักหน่อยสักอย่างหนึ่งไหม
ร้านนี้บอกเมนูอร่อยมากนะคือขนมจีนสารพัดน้ำยา
แล้วมีน้ำยาเยอะจร
ถ้าผมิกินขนมต้องมีลูกแน่นอน
งๆอะไรนะ
เป็นคนมีน้ำยา
อ่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองอย่างเงี้ยอ่า
อ่า อ่ะสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อกัญญาค่ะ
พี่กัญญาขายมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมา
เพิ่งมา
โอ้โหแล้วไม่มัน
ทำไมมันขายขนมจีนเยอะอย่างเงี้ยคะ
ทำเยอะอย่างเงี้ย
ชอบกินน้ำยาหลาย ๆอย่าง
อ๋อชอบหลายๆแบบ
อ๋อ มีอะไรบ้างครับคร่าวๆเริ่มจากตรงนี้ครับ
ค่ะ ปรึบอันนี
น้ำเงี้ย้ว
มีมีน้ำพริก
ค่ะ น้ำพริก
อ่า น้ำยาป่าปลาอินทรีแล้วก็น้ำยาใต้
น้ำยาป่า ค่ะ
อันนี้น้ำยากะทิ
กะทิ
เขียวหวานแล้วก็น้ำเงี้ยวค่ะแล้ว
เอ
น้ำเงี้ยว
ก็มีไตปลาด้วยเหมือน
อมีเขาบอกข้อดีคือว่าผักต้องเยอะผักต้องสดแน่นเลยนะ
จัดตรงไหนดีกว่า
นี่ไม่ค่อยเห็นนะผักดองนี่เนาะ
อ่าผักดองอาจารย์อะไรเงี้ยนะ
ไม่ค่อยเห็นอะไรอย่าง
อาจารย์
อ่าอันนี้นี่นี่นี่
งี้ เรา จัดไหม
จัดซะหน่อยดีกว่า
คนละสักคนละจานอะไรอย่างงี้
อ่ะคุณเอาอะไรคุณเอาอะไรคุณซีเนม
ดิฉันหรอเอาอันนี้กับน้ำพริก
ใช่ค่ะ
อ่า
เหรอ
น้ำเส้นไม่ต้องเยอะค่ะของหนู ไม่เอาค่ะ
อ่า
อ่ะคุณละคุณละ
ส่วนส่วนของผมส่วนของผมเนี่ยอันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้คือน้ำยาใต้ค่ะ
น้ำยาใต้
น้ำยาใต้อย่างเดียว
โอ้โห
ขาไก่ครับครับผม
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันฮะ
ที่โตว่าจะน่ากินขนาดไหน
ไป ว้าวเป็นไงล่ะคุณซีแน
ยังไม่อยากให้มันเข้ากันมันต้องแยกส่วนกันก่อน
ม เหรอ
เพราะว่ามันเป็นน้ำยาสองอย่างผสมกัน
ส่วนของผมนี่นะครับก็เป็นน้ำยาป่าใต้นะฮะ
น้ำยาผัดใต้
แล้วก็น้ำยาใต้นี่นะครับแล้วก็จะมีนี่ฮะเป็นตีนไก่เท้าไก่นะฮะ
เอาผสม
ข้อเอ็นไก่เนี่ย mix ลงมา
เอามาดูดแบบบุ๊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 บเออเอาเร็ว
เอาละลองกินกันดูเลยฮะคุณผู้ชมครับ น้ำยาใต้น้ำยาใต้ น้ำยาใต้ผมไม่ต้องผักเลยผมเดิมๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
หนึ่งนิดนึง นิดนึงนิดนึง
โทษนะครับ
อยากกินคำใหญ่มันดูไม่ดี
คุณ เหรอ
อืม
เมื่อกี้คำแรกใช่ไหมนี่คำที่สอง
ร้านสุดท้ายนี่ต้องบอกเลยว่าแซ่บมากจริงแซ่บไม่แซ่บก็ดูหน้าพี่ต้นเราเองละกันคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ร้านขนมจีนนะคะมีหลากหลายน้ำยามากบอกเลยโอ้ยก็ดูเอาเองละกัน ยกซดขนาดนี้เราต้องให้เลยค่ะ
ครับผม ผมให้เลยเมนูผมที่สุดยอดจริง
ขนมจีน นะ ตลาดนานาเจริญวันนี้นะคะเป็นเมนูอร่อย
ติดตลาดโอ้โห
ติดตลาด
และอย่าลืมสั่งข้อไก่มาเพิ่ม option เสริมให้ความอร่อยกรุบกรอบกันด้วย
เนาะเอามาดูดดูด นี่น้ำพริกเดี๋ยวกินต่อเดี๋ยวกินต่อ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
นะคะแล้วก็อีกมีหลากหลายร้านมากเลยที่วันนี้เราพาไปชิมไปช็อปไปดูไปสุดยอดมากๆนะคะกับตลาดในรังสิตลำลูกกาคลองสอง
มีครบหมดนะฮะ
นานาเจริญเนาะ
นวดเนิร์ดสปงสปาทุกอย่างแต่งรถแต่งรถมีครบหมดเลย
ใช่ มีทุกอย่างธนาคารก็มีของแต่งรถใช่ไหมต้นไม้ก็มีปลาก็มีเยอะแยะ
ใช่ อ้าวก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะฮะเจอกันใหม่นะครับทุกวันศุกร์นะฮะเวลา
ใช่แล้วค่ะ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้ากับต้นซ่าสุดหล่อประจำช่องครับ
แล้วก็ซีแนมสุดสวยที่ไปได้ทุกที่ทุกสถานการณ์นะคะ
ครับผมวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนค่ะ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ไอซ์เบิร์กนะฮะผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายทุกวัย
ไอแคลเซียมพัทนะคะเพื่อกระดูกที่ดีทุกวัน
ขอบคุณตลาดนานาเจริญที่นี่ด้วยนะครับลำลูกกาคลองสอง
นานา พาเพลินป้าวันนี้
อ๋อเหรอ
พาเพลินนะ โอ้ยนะคะอาทิตย์หน้านะคะเราจะไปตลาดไหนจะไปชมอะไรจะไปชิมอะไรต้องติดตามในรายการติดตลา
อร่อยทุกอย่างเลย ติดตลาด
ดไปมะ
วันนี้ไปก่อนนะ
ไปเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ